จิตหดหู่เป็นเพียงจิตแบบหนึ่ง เดี๋ยวก็คลี่คลายกลายเป็นจิตแบบอื่น ถ้าเศร้าบ่อยๆโดยไม่รู้ว่าเศร้าเรื่องอะไร อาจเป็นเพราะกำลังใช้ชีวิตอย่างน่าเศร้าใจโดยไม่รู้ตัว การหาสาเหตุด้วยวิธีคิดมักไม่เจอ เพราะเราจะหลงนึกว่า เพราะเหตุนั้น เพราะเหตุนี้ พอพยายามไปแก้ที่เหตุเสร็จ ก็รู้สึกว่ายังคาใจอยู่ดี วิธีเดียวที่จะรู้ตัวว่ากำลังใช้ชีวิตอยู่บนทางของความสุขหรือความเศร้า คือการเฝ้ารู้ดูให้เห็นว่า ปล่อยใจคิดเรื่องไม่เป็นเรื่องตอนไหน ขยันพูดกับใครในเรื่องออกอ่าว และชอบฝืนทำสิ่งใดที่ค้านกับความรู้สึก ฝึกที่จะยอมรับอารมณ์ทุกข์สุขให้ได้ก่อน พอเห็นภาวะทุกข์ภาวะสุขทางใจชัดแล้ว รู้สึกว่าไม่เที่ยงแท้แน่แล้ว เหตุผลที่แท้จริงของแต่ละสุขแต่ละทุกข์มันถึงจะปรากฏ โดยปราศจากความเข้าข้างตัวเองเคลือบไว้ และถ้าหากเจริญสติ รู้มันทุกอย่างที่ขวางหน้า อะไรเกิดก็รู้ อารมณ์ไหนเด่นสุดก็รู้ อารมณ์ไหนอ่อนสุดก็รู้ เพราะรู้ทุกอย่างว่ามันต้องต่างไปเองเป็นธรรมดา ก็ไม่เหลืออารมณ์ตกค้างแม้แต่หนึ่งเดียว พูดง่ายๆคือ ต้องลงทุนทำกันนาน และมีสติรู้ทุกเหตุ ไม่ใช่แค่คิดหาสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งกันง่ายๆ และอาการรู้ก็มีสองแบบ คือฝืนรู้กับยอมรับรู้ ถ้าฝืนรู้ยังไงก็ไม่หาย แต่ถ้ายินยอมรับรู้ ฝึกให้เกิดอาการแบบนี้บ่อยๆ เป็นร้อยเป็นพันครั้งต่อวัน จะไม่มีความเศร้าใดกินใจเราได้ หากไม่รู้จักทำสติให้เจริญขึ้น เพื่ออ่านวาระจิตตนเองให้ออกเป็นขณะขณะ ต้นเหตุเล็กใหญ่ของความเศร้าหมอง จะมีอยู่มากมายเกินกว่าจะนับ และเกินกว่าจะบอกตัวเองถูกว่ากำลังเศร้าเรื่องอะไร หนึ่งในคำสอนของท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ที่ผู้อ่านนำมาฝึกเตือนใจตนเองอยู่เสมอๆ เมื่อเกิดความเศร้าหรือหดหู่ใจคือ ฝึกให้ตนเองรู้ธรรมชาติว่า อะไรอะไรก็ผ่านไปเสมอ หมายความว่า เวลามีความสุข ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวความสุขมันก็ผ่านไป เวลามีความทุกข์ ก็ให้รู้ว่าเดี๋ยวความทุกข์ก็ผ่านไป เวลามีสถานการณ์แย่ๆ ก็ให้รู้ว่า เรื่องเหล่านั้นมันไม่ได้อยู่กับเราจนวันตาย ขอขอบคุณบทความดีๆจากท่านผู้เขียนนิรนามนะคะ